Moi je voulais m'en aller, et ce, depuis ouais, tant d'années. J'essaie de faire le vide, souvent sourire, de faire le tri. Moi je voulais m'en aller, et ce, depuis ouais, tant d'années. J'essaie de faire le vide, souvent sourire, ouais, de faire le tri.
สวัสดีครับ อยู่กับผมกูขับคูโบต้า ชาแนล วันนี้เราเดินทางครับ เดินทางไปอำเภอยังไง หนองกี่ครับ เราจะไปทำอะไรเราค่อยไปเจอกันที่หน้างานโอ้ย หน้าร้านนะครับ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แอบไว้ก่อน ค่อยไปเจอกันที่นู่นนะครับ สวัสดีครับ ถึงแล้วครับ ตอนนี้เราก็มาถึงอำเภอยังวะ หนองกี่นะครับ อีกเลยไฟแดงนี้ก็ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยนะครับ ครับผมเราเราก็มาถึงร้านแล้วนะครับ นี่ร้านนี้แหละครับตีเจริญยนต์ ร้านที่ ที่ที่เราเอาผานชักล่องไปในคลิปนะครับ ที่ว่า ที่ว่าเราชักล่องนะครับ ร้านนี้แหละครับ ยี่ห้ออื่นก็เคยใช้นะครับ แต่ก็คือ ก็จบสุดนะครับ ที่ใช้มานะครับ อันนี้คือโครงพันสามพันสี่น่าจะเป็นของรุ่น L นะครับนี่ ผานถอน เออเออ นี่ครับ โอ้โครงยังใหญ่เลยนี่ ไม่รู้ว่าโครงตัวไหนนะครับ นี่แต่เราชอบพานถอนมันนะพี่น้อง ทรงมันได้ครับ ร้านนี่นะครับ ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอ อำเภอหนองหนองกี่นะครับ ก่อนถึงไฟแดงแรกนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือ ถ้ามาจากทาง ประโคนชัยนะครับ โอเคครับ ครับ ตัวที่เราไปซื้อมาจากหนองกี่ก็ตัวนี้นะครับ คามัน ก็เปลี่ยนกับตัวนี้นะครับ เปลี่ยนกับตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นของรุ่น L L ใส่ได้ ก็สี่เจ็ด ห้าศูนย์นะครับ ที่จะเอาไปใช้กัน รุ่นอื่นก็น่าจะใช้ได้นะครับ แต่ใส่รุ่น M ดูพี่น้อง ดูช่วงแขน มันแคบไปครับ ใส่หกสอง มันแคบไปเวลาเราตึงตึง ดึงไอ ดึงฝั่งนี้มาครับ มันสุดก่อน มันถอนลำบากครับ ถ้าใส่รถใหญ่ เราก็จัดใหม่เลยครับ อันนี้เราเชื่อมไว้ด้วยนะ นี่ครับรอยเชื่อม เชื่อมบนเชื่อมล่างเลยครับ เชื่อมด้วยแล้วคันน็อตด้วย เราต้องทำการเจียออกนะครับ เจียออกก่อน นี่ครับ เชื่อมบนเชื่อมล่าง เจ้าของแนะนำดีนะครับ เจ้าของร้าน แต่ผมไม่ได้ถ่ายตอนแกแนะนำ โอเคครับ เรามาทำการตัดก่อน ตัดรอยเชื่อมออกก่อน ครับผม ตัดรอยเชื่อมออกก่อนนะครับ ตอนเชื่อมไว้คิดว่าจะไม่ได้ตัดครับ <laughs> เชื่อมซะดีเลย ครับตอนนี้เราก็ตัดแล้วนะครับ แต่มันยังไม่ขาด เรารถงัดเอาเลยนะครับ ว่าให้มันขาดหรือเปล่า มาชมกันครับพี่น้อง พลังหกสอง เดี๋ยวหาพื้นที่กันครับ เรื่องบ้าๆเราถนัดครับ <laughs> ไอ้ย่าไม่ขาดบ่ขาดเด้อ <laughs> โอ้ถ้ามีต่อห้องแมน <laughs> มันต้องหาต่อนะผมว่า เดี๋ยวพี่น้อง เราหาพื้นที่ก่อน มันมันไม่เหมาะนะครับตรงนี้ เอาแม่จะได้ จะได้ ไอตอนนี้หักไม่หักหรอกครับ อย่างนี้ แหมตอนใช้งานนะ <laughs> ถ้ามีตอนะโอ้พอดีเลยครับ กระแทกกระแทกเกียร์สองนะยังเลย
มันบ่ถูกว่ะ
เออ มันบุคุดเว้ย ดินรางมันแกน <laughs> มันบ่มุดอะ มันก็บ่คือลองมันคือว่าแล้ว เฮ็ดจะได้วะ เอาหาศูนย์ต่ำออกเลยบ่ ลองดูไหมครับ เออลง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 อยู่ลงอยู่ลงอยู่ กระแทกกระแทกโยกกระแทกเฮ้ย <laughs> เฮ็ดจะได้วะ จบที่ตอกเอาครับ
ก็มาเจอให้กูนี่นะ
โอ้มันสิเด้ง มันเสียวถอยไปอีกหน่อยก็ได้ให้มันกรีด
มามามา
เอ้า บ่เสียอาจารย์เลย โอ้ขับรถมือเดียวนะ ฮะ บ่ถือ พอยัง เอาพี่น้องใส่งานผิดประเภทแล้ว เอาที่ออกแล้วเออ
เหมือนกันเลย
เฮ้ย
ที่มือเจ้าของวะ
โอ้ <laughs> นี่ที่เก่ามันสิออกแล้ว
หนัก
นั่นละมัน
ไม่ได้มา
เออ ออกจ่อย ตอนเชื่อมไม่ได้คิดว่าจะถอดนะครับ แก้ว ครับ เราก็อันนี้เราก็เกือบเสร็จแล้วนะครับ อันนี้แค่ ใส่น็อตไว้ก่อนนะครับ ใส่น็อตไว้ก่อน อันนี้เราจะมาไล่เชื่อมกันนะครับปุ๊บ ทำไมต้องเปลี่ยนล่ะครับ ถ้า ถ้าเป็นรุ่น รุ่นนี้นะครับ รุ่น M เราต้องขยับผานนะครับ ให้มันมาฝั่ง ถ้าหันหน้าเข้าตูดรถเนาะ ก็อยู่ฝั่งซ้ายอ่ะ ขยับให้มันมาซ้ายเยอะๆครับ เพราะว่ารถใหญ่กับรถเล็กมันไม่เหมือนกันนะครับ มันมันกว้างกว่าแล้วครับ รถใหญ่ พอมันกว้างกว่าแล้ว พอมันกว้างกว่าชักชักรถเล็กนะครับ ชักล่องรถเล็ก แล้วเอารถใหญ่ไปถอน พอมันกว้างกว่ารถ รถเออรถใหญ่พอมันกว้างกว่ารถเล็กแล้วเวลาเราถอนนะครับ มันจะเหยียบอีกร่องหนึ่งนะครับ แล้วมันปรับหาลำบากนะครับ ใส่ตัวนี้ก็ จบ จบครับ เราก็ปรับปรับได้ง่ายครับ ปรับองศาได้ง่าย ก็เสร็จไปแล้วครับ กับผานถอนมันเจ้า เอ็ม หกสิบสอง ต่อไป เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ ครับผม